สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมก่อนลงเอยกับฮอยลุนเนี่ยแมนยูเคยเล็งคว้าสามหอกบิ๊กเนมมาก่อนนะครับผมแมคคาที่ครับอดีตกองหน้าทีมชาติแอฟริกาใต้ครับเคยเข้ามาเป็นสตาฟโค้ชที่รับผิดชอบติวเข้มกองหน้าของผีแดงในยุคของเอริกเทนฮากครับก่อนที่จะลาสโมสรไปในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเขาได้กล่าวว่ากุนซือดัตเนี่ยเคยเล็งคว้าศูนย์หน้าชั้นยอดเอาไว้ถึงสามรายด้วยกันครับนั่นก็คือแฮร์รี่เคนโคโรมัวนี่วิกเตอร์โอซิเมนครับซึ่งสามคนนี้ต้องใช้เงินราวๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์บวกๆถึงจะได้มานะครับซึ่งปัญหาตอนนั้นเลยคือบอร์ดไม่อยากจ่ายเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้กับนักเตะสามคนนี้ครับอาจจะหลายปัจจัยครับอย่างเช่นแฮร์รี่เคนเนี่ยแก่แล้วนะครับโคโรมัวนี่เนี่ยดูแล้วก็แพงเกินไปส่วนวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยเขาเรียกค่าเหนื่อยแพงจนแมนยูนั้นจ่ายไม่ไหวครับเลยลงเอยกับฮอยลุนที่เจ็ดสิบสองล้านปอนด์ครับแทนที่โอ้บอกเลยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางบอร์ดมองว่าอายุน้อยใช้งานได้ยังไงก็คุ้มนะครับสำหรับฮอยลุนในเมื่อโค้ชได้นักเตะที่ไม่ต้องการจริงๆมาใช้ครับผลงานเลยออกมาอย่างที่เห็นสุดท้ายผลงานไม่ดีอีริกเทนฮากโดนปลดครับเพื่อนๆแล้วครับคิดว่าถ้าบอร์ดยังซื้อนักเตะตามใจตัวเองแบบนี้ต่อไปแมนยูจะดีขึ้นเมื่อไหร่ครับฟอร์มไม่ดีนักเตะเล่นไม่ได้ปัญหาในสโมสรใครจะรับผิดชอบครับบอร์ดหรือว่าใครกันแน่สามารถพูดคุยกันได้นะครับผมนี่ก็เป็นข่าวเด็ดประจำวันนี้นะครับส่วนที่เด็ดประจำวันแอดก็มีมาฝากเช่นเคยครับวันนี้ก็เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่ระหว่างเสือเหลืองดอร์ทมุนด์กับสปอร์ติ้งลิสบอนครับดอร์ทมุนด์เนี่ยเล่นได้ง่ายเลยครับหลังเกมแรกเนี่ยชนะมาขาดลอยแล้วเราไม่ต้องเร่งอะไรมากด้วยเล่นแบบชิวๆเล่นในบ้านอีกต่างหากนะครับส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยต้องดูว่าเหลือแรงกระตุ้นมากน้อยเพียงใดครับเพราะโอกาสที่จะเข้ารอบนี่มันลิบหลี่เหลือเกินนะครับแต่เชื่อว่ามาสู้เต็มที่แน่นอนฟุตบอลลูกกลมๆอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเสือเหลืองเล่นในบ้านครับได้เปรียบครับแอดดูทรงในเสือเหลืองก็ไม่น่าจะพลาดนะครับผมคู่นี้ควายเผือกดูทรงครับเสือเหลืองน่าจะย้ำแค้นย้ำชัยได้สกอร์ที่คาด สามหนึ่ง ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ